ชายคนหนึ่งได้รับนาฬิกาเรือนเก่าจากพ่อที่เพิ่งจากไป แต่นาฬิกานั้นไม่มีเข็มเดิน ไม่มีเสียงเดินของเวลา ไม่มีแม้แต่ตัวเลขบอกชั่วโมง นาที เขาหงุดหงิดใจ พ่อให้ของเสียๆแบบนี้กับฉันทำไม จนเขาพลิกดูด้านหลัง มีข้อความสลักไว้ว่า นาฬิกาที่ไม่มีเข็มจะไม่เร่งใคร และจะไม่ตัดสินว่าช้าเกินไปหรือเร็วเกินไป เขานิ่ง นาฬิกาเรือนนี้ไม่ได้บอกเวลา แต่มันเตือนให้เขาใช้เวลาอย่างเข้าใจต่างหาก ในโลกที่ผู้คนเร่งรีบแข่งขันทุกสิ่ง ของขวัญที่ล้ำค่าที่สุดไม่ใช่การมีเวลาเพิ่ม แต่คือการหลุดพ้นจากการแข่งขันกับเวลาโดยสิ้นเชิง เพื่อให้เราได้หยุด ฟังเสียงตัวเอง และใช้ชีวิตอย่างมีสติและคุณค่าในทุกขณะ โดยไม่ต้องกังวลว่าจะเร็วไปหรือช้าไปในสายตาใคร